เมื่อเราอยากกินแกงเห็ด เราก็ทำมันซะเลย เนี่ยนะคะ เครื่องปรุงขึ้นให้ดูแล้วว่ามีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง อย่างแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมเครื่องแกงของเราก่อน ก็จะมีพริกแห้ง พริกแดงจินดาสด แล้วก็หอมแดง ทุกอย่างนี้ก็คือตำให้มันหยาบๆ ไม่ต้องละเอียดนะคะ พอตำเสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งไฟตั้งหม้อ ใส่น้ำใบย่านางลงไป ตามด้วยพริกแกงที่เราตำไว้ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นน้ำล้างครก เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่บวบลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดสักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะมาใส่หน่อไม้ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปสองหัวค่ะ ตามด้วยฟักทอง หรือบักอึนั่นเอง แล้วเราก็จะมาใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดอันนี้ก็จะเป็นเห็ดนานาชนิดนะคะ ที่ยกตัวอย่างได้ก็จะเป็นเห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดออรินจิค่ะ นอกนั้นไม่รู้ ไม่รู้ชื่อนะ แต่รู้ว่าเห็ดกินได้ เราก็จะมาปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีผงชูรสหรือผงนัว 2 ช้อนชา น้ำปลาร้า 2 ทัพพี แล้วก็ผงรสดี 1 ช้อนชาค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้ค่ะ รอให้น้ำมันเดือดเลย แบบเดือดเดือดส่งกลิ่นหอม อันเนี้ยคือส่งกลิ่นหอมมากแล้ว คือหิวมากแล้ว เอ๊ะ ฉันลืมอะไร อ๋อ ฉันลืมข้าวเบือ เนี่ย อันนี้คือต้องใส่ข้าวเบือแล้ว โอเค อันนี้คือลืมนะคะ ข้าวเบือคือต้องใส่ตั้งแต่ตอนแรกแหละมั้ง ไม่แน่ใจ แต่ว่าน่าจะใส่ตอนไหนก็เหมือนกันแหละ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเอาเหนียวเอาข้นขนาดไหน แต่ถ้าขาดข้าวเบือนี่คือไม่อร่อยแน่ๆ มันจะเป็นน้ำโจงเหลงอะนะ อันนี้ก็จะใส่ผักเน่าลงไป ก็คือผักขาหรือผักชะอมนั่นเองค่ะ ก็จะช้อนฟองออกหน่อยนึง พอมันเดือดได้ที่แล้ว อย่างสุดท้ายเลยก็คือผักอีตู่ค่ะ ผักอีตู่ลาวหรือใบแมงลักนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะได้หอมหอม หอมมากๆ โอ้ย หิวอ่ะ อันนี้คือมันสุกแล้วนะคะ ไว้รอบหน้าจะมาทำเมนูไหน รอรับชมได้เลยค่ะ